สวัสดีนักเรียนทุกคน วันนี้ครูซีจะมาสอนเกี่ยวกับเรื่องยุคสมัยของดนตรีสากลไปดูกันเลยครับ ยุคสมัยดนตรีสากลแบ่งเป็น 7 ยุคสมัยดังนี้ 1. สมัยกลาง สมัยกลาง ก่อนสมัยราวศตวรรษที่ดนตรีขึ้นอยู่กับศาสนา เป็นบทสวดทำนองเดียว ถ้าสังเกตให้ดี จะเป็นบทสวดที่เก่าแก่เป็นภาษาลาติน นี่คือตัวอย่างคีตกวีสมัยกลาง 2. สมัยฟื้นฟูศิลปวิทยา ยุคนี้เริ่มตั้งแต่พุทธศักราช 1993 ถึง 2143 ตรงกับสมัยโคลัมบัสและเชกสเปียร์ ดนตรีในยุคนี้มักจะเป็นการร้องเป็นหมู่เล็กๆ ส่วนใหญ่จะเกี่ยวกับการร้องเพื่อสรรเสริญพระเจ้า ร้องกันในโบสถ์มีสี่แนว โซปราโน อัลโต เทนเนอร์ และเบส ตัวอย่างกวีสมัยฟื้นฟูศิลปวิทยา 3. ยุคสมัยบาโรก ยุคนี้เริ่มตั้งแต่พุทธศักราช 2143 ถึง 2293 นักดนตรีที่มีชื่อเสียงในยุคนี้ได้แก่ บาค ไฮเดิน จะมีเครื่องดนตรีประมาณ 20-30 ชิ้น สลับกันเล่นเพื่อให้มีรสชาติในการฟัง เครื่องดนตรีในการคลอเสียงร้อง เช่น คริล ขลุ่ย ต่อมาได้วิวัฒนาการในการใช้เครื่องสายมากขึ้น เพื่อประกอบการเต้นรำ รวมทั้งเครื่องลมไม้ด้วย ในสมัยนี้ผู้อำนวยเพลงจะเล่นฮาร์ปซิคอร์ด ตัวอย่างคีตกวีสมัยบาโรก 4. สมัยคลาสสิก ตั้งแต่พุทธศักราช 2273 ถึง 2368 สมัยนี้ตรงกับการปฏิวัติและการปฏิรูปในอเมริกา เป็นผู้ริเริ่มในการแต่งเพลงและคลาสสิกในการแต่งเพลงยุคนี้เกิดจากความคิดสร้างสรรค์และจินตนาการของคีตกวี ที่จะเลือกใช้เครื่องมือที่ให้เหมาะสมกับลีลาและโอกาสตามอารมณ์ของดนตรี เช่น ดนตรีลักษณะหวานก็ใช้ไวโอลิน ถ้าแสดงความองอาจกล้าหาญก็จะใช้แตรทรัมเป็ต ตัวอย่างคีตกวีสมัยคลาสสิก 5. ยุคโรแมนติก ยุคนี้จะผิดไปจากเดิมมากๆ เกี่ยวกับการใช้เครื่องดนตรี สมัยนี้จะแต่งตามวัตถุประสงค์ของความคิดความฝันของคีตกวี เน้นอารมณ์เป็นที่สำคัญ ตัวอย่างคีตกวีสมัยโรแมนติก 6. สมัยอิมเพรสชันนิสซึม ประมาณพุทธศักราช 2393 ถึง 2473 เป็นสมัยแห่งการใช้ความคิดสร้างสรรค์ ดัดแปลงดังเดิมจากสมัยโรแมนติก ให้แปลงออกไปตามจินตนาการของผู้ประพันธ์ ผู้ประพันธ์จะสรรหาเครื่องดนตรีแปลกๆ จากต่างประเทศ เช่น จากอินเดียมาผสม ให้มีรสชาติดีขึ้น การประสานเสียงบางครั้งแปลงๆ ไม่ลื่นหูเหมือนสมัยก่อน ทำนองเพลงอาจจะนำมาจากเอเชียและประเทศใกล้เคียง ตัวอย่างคีตกวีสมัยอิมเพรสชันนิสซึม 7. สมัยคอนเทมพอรารี สมัยคอนเทมพอรารี ตั้งแต่พุทธศักราช 2473 จนถึงปัจจุบัน มีความก้าวหน้าในเรื่องของดนตรี บวกกับวิทยาศาสตร์ ได้เรียนรู้สิ่งแปลกๆใหม่ๆ เช่น ไอพ่น ยานอวกาศ โทรทัศน์ นักประพันธ์เพลงปัจจุบันจึงเปลี่ยนวิธีการประพันธ์เพลงให้เป็นไปในแบบปัจจุบัน ตัวอย่างคีตกวีสมัยคอนเทมพอรารี
เป็นยังไงกันบ้าง เกี่ยวกับยุคสมัยของดนตรีสากล หวังว่านักเรียนทุกคนจะทำความเข้าใจในเนื้อหาที่คุณครูให้ไปแล้ว แล้วมาพบกันใหม่ในเนื้อหาต่อไปสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ